นออย่างเข้มข้น นี่คือเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องบินรบ F-16 ของไทยได้ปฏิบัติภารกิจตอบโต้ครั้งสำคัญ หลังจากเกิดการปะทะรุนแรงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ภาพที่คุณกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้คือภาพจริงจากเหตุการณ์ล่าสุดที่ถูกเผยแพร่ออกมาจากหน่วยข่าวภาคสนาม ภาพตัดเข้าฉากที่แสดงฐานทัพกัมพูชาถูกควันไฟปกคลุม เสียงระเบิดดังขึ้นต่อเนื่องกล้องสั่นสะเทือนตามแรงระเบิดบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงบรรยายพูดต่อ รายงานจากแหล่งข่าวทางทหารระบุว่ากองกำลังของกัมพูชาได้เคลื่อนไหวเข้ามาใกล้แนวชายแดนมากเกินไป และมีการยิงปืนใหญ่เข้าใส่ฝั่งไทย เป็นเหตุให้กองทัพไทยต้องใช้มาตรการตอบโต้ทันที โดยส่งฝูงบิน F-16 เข้าทำการโจมตีฐานปืนใหญ่และคลังอาวุธของกัมพูชา เพื่อหยุดยั้งการรุกรานอย่างเร่งด่วน เสียงวิทยุสื่อสารของนักบินดังขึ้น เป้าหมายอยู่ในพิกัด ปลดระเบิด จากนั้นเสียงระเบิดลูกใหญ่สั่นสะเทือนทั่วทั้งหุบเขา เปลวไฟพุ่งขึ้นสูงท่ามกลางกลุ่มควันสีเทาเข้ม ภาพตัดมาที่เจ้าหน้าที่ไทยในศูนย์ควบคุมกำลังเฝ้าจอเรดาร์อย่างระมัดระวัง ภารกิจครั้งนี้ถูกประเมินว่าเป็นหนึ่งในปฏิบัติการทางอากาศที่แม่นยำและรวดเร็วที่สุดของกองทัพไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผู้บรรยายกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงจริงจัง F-16 ที่ใช้ในภารกิจนี้เป็นรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ พร้อมระบบนำร่องขั้นสูงและอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นล่าสุด ทำให้สามารถเข้าจู่โจมเป้าหมายได้อย่างแม่นยำภายในเวลาไม่ถึง ห้า นาที ภาพต่อมาคือการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญทางทหาร เสียงผู้บรรยายกล่าวว่า นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่า เหตุการณ์ครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณขององค์การเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาค เพราะกองทัพไทยได้แสดงศักยภาพในการตอบโต้ที่รวดเร็วและเฉียบขาด เป็นการส่งสัญญาณถึงประเทศเพื่อนบ้านว่าไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยของตนอย่างเต็มที่ กล้องซูมเข้าที่เครื่องบิน F-16 อี กลำหนึ่งที่กำลังบินกลับฐานเสียงบรรยายกล่าวต่อ เครื่องบินทุกลำกลับฐานได้อย่างปลอดภัย ไม่มีความเสียหายใดๆต่อฝั่งไทยขณะที่ทางฝั่งกัมพูชารายงานว่าฐานทัพได้รับความเสียหายหนัก ทั้งอาคารยุทธภัณฑ์และยานเกราะหลายคันถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง เสียงประชาชนในพื้นที่ชายแดนถูกสัมภาษณ์ เราได้ยินเสียงดังมากเหมือนฟ้าผ่าไม่หยุดเลยแต่พอรู้ว่าเป็นการป้องกันประเทศของไทย ทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจที่กองทัพของเรายังแข็งแกร่งและพร้อมรับมือ ภาพสลับไปยังสื่อข่าวต่างประเทศหลายสำนักที่นำเสนอข่าวนี้ขึ้นหน้าจอ Breaking News Thai Air Force F สิบหก Jet Strike Cambodian Base ขึ้นพาดหัวบนหน้าจอ ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี และ Al Jazeera พร้อมเสียงผู้บรรยายเสริม เหตุการณ์นี้กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก ทำให้หลายประเทศเริ่มติดตามสถานการณ์ในภูมิภาคอย่างใกล้ชิด เสียงผู้บรรยายกล่าวต่อ กองทัพไทยยืนยันว่าการโจมตีในครั้งนี้เป็นการป้องกันตนเองตามหลักสิทธิสากล และได้มีการสื่อสารอย่างเป็นทางการกับรัฐบาลกัมพูชา เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจบานปลาย ภาพต่อมาเป็นช่วงที่นักวิเคราะห์การเมืองต่างประเทศออกมาให้ความเห็น ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการรักษาเสถียรภาพของภูมิภาค และเป็นการย้ำเตือนว่ากองทัพไทยมีศักยภาพสูงทั้งในด้านเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ จากนั้นเสียงบรรยายกล่าวต่อ เครื่องบินรบ F สิบหก ของไทยที่ใช้ในภารกิจนี้ผลิตโดยสหรัฐอเมริกา และได้รับการปรับปรุงสมรรถนะให้เทียบเท่ากับรุ่นล่าสุด ทั้งระบบเรดาร์ เอ พี จี หกสิบแปด วี เก้า และขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ที่สามารถทำลายเป้าหมายได้ไกลกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร ภาพตัดเข้าฉากซ้อมรบของนักบินไทย เสียงบรรยายกล่าว นักบินไทยผ่านการฝึกซ้อมเข้มข้นภายใต้มาตรฐานระดับนานาชาติ ทั้งการฝึกโจมตีภาคพื้นดินและการต่อสู้ทางอากาศ ทำให้ทุกภารกิจของไทยมีความแม่นยำสูงสุด และลดความเสียหายต่อพลเรือนในพื้นที่ขัดแย้ง เสียงระเบิดในฉากจริงดังขึ้นอีกครั้ง ภาพควันลอยคลุ้งเสียงบรรยายเข้มข้น รายงานยืนยันว่าเป้าหมายหลักของปฏิบัติการถูกทำลายทั้งหมด รวมถึงศูนย์บัญชาการสนามรบของกัมพูชาที่ใช้เป็นจุดควบคุมการโจมตีชายแดนไทย ภาพตัดเข้าสู่มุมมองจากดาวเทียม แสดงจุดที่ถูกโจมตีเสียงบรรยายอธิบาย ภาพถ่ายดาวเทียมหลังปฏิบัติการแสดงให้เห็นพื้นที่ถูกเผาไหม้กว้างกว่า สาม กิโลเมตร กองทัพกัมพูชาต้องอพยพกำลังทหารออกจากพื้นที่ทันที จากนั้นเสียงผู้บรรยายเปลี่ยนโทนให้สงบลง แม้เหตุการณ์นี้จะสร้างความสะเทือนใจ แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทั้งสองประเทศ ว่าความสงบสุขไม่อาจแลกได้ด้วยความรุนแรง การสื่อสารทางการทูตจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดหลังจากนี้ ภาพตัดไปยังเครื่องบิน F สิบหก ที่บินกลับฐานในแสงอาทิตย์ตกเสียงผู้บรรยายกล่าวอย่างภาคภูมิ ภารกิจครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นชัยชนะทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความเข้มแข็งของกองทัพไทย ที่ยืนหยัดเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิดอย่างสมศักดิ์ศรี เสียงเพลงชาติไทยเริ่มบรรเลงเบาๆพร้อมภาพธงชาติไทยโบกสะบัดกลางท้องฟ้า เครื่องบินรบเรียงตัวเป็นรูปธงชาติในอากาศ เสียงบรรยายปิดท้ายว่า ประเทศไทยของเรา จะยืนหยัดเพื่อความสงบสุขของประชาชน และจะไม่ยอมให้ใครมารุกรานแผ่นดินนี้ได้อีกต่อไป ภาพสุดท้ายขึ้นข้อความ Real Footage Thai Air Force F สิบหก Strike Mission สองพันยี่สิบห้า พร้อมเสียงเครื่องยนต์ไอพ่นค่อยๆจางหายไปเหลือไว้เพียงความเงียบและความรู้สึกแห่งความภาคภูมิใจในใจของผู้ชมทุกคน เสียงปิดท้ายผู้บรรยายพูดช้าๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกเหตุการณ์สำคัญจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชม สอง เริ่มต้นด้วยเสียงลมพัดแรงเหนือแนวชายแดน พร้อมเสียงข่าวภาคสนามรายงานสดจากพื้นที่จริง กล้องแพนไปที่พื้นที่ชายแดนซึ่งยังมีควันไฟลอยขึ้นจากระยะไกล เสียงบรรยายกล่าวด้วยน้ำเสียงเข้มข้น หลังจากการโจมตีครั้งแรกของกองทัพอากาศไทยด้วยฝูงบิน F สิบหก ที่สร้างความสั่นสะเทือนให้ทั่วโลก ตอนนี้สถานการณ์ยังคงตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายกัมพูชามีการเคลื่อนไหวกำลังเสริมเข้ามาในพื้นที่แนวหน้า ขณะที่กองทัพไทยยังคงตรึงกำลังและเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด ภาพสลับมาที่รถถังและยานเกราะของไทยเคลื่อนตัวตามแนวชายแดน เสียงเครื่องยนต์คำรามดังไปทั่วหุบเขา เสียงบรรยายกล่าวต่อ กองทัพไทยได้ยกระดับการเตรียมพร้อมสู่ระดับสูงสุดในพื้นที่เสี่ยง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการโจมตีซ้ำอีกครั้ง ทั้งจากทางอากาศและภาคพื้นดิน กล้องแพนไปยังศูนย์บัญชาการปฏิบัติการกลาง มีนายทหารระดับสูงกำลังประชุมผ่านระบบจอภาพขนาดใหญ่ เสียงผู้บรรยายกล่าว ภายในศูนย์บัญชาการแม่ทัพอากาศและกองทัพภาคที่สองได้หารือร่วมกันเพื่อกำหนดยุทธวิธีต่อไป โดยเน้นการใช้เทคโนโลยีดาวเทียมและเรดาร์ตรวจจับล่วงหน้า เพื่อระบุพิกัดของกองกำลังศัตรูให้แม่นยำที่สุดก่อนตัดสินใจปฏิบัติการครั้งใหม่ เสียงวิทยุภาคสนามดังขึ้น หน่วยลาดตระเวนรายงานตรวจพบการเคลื่อนไหวของยานเกราะติดอาวุธห่างจากแนวชายแดนเพียง แปด กิโลเมตร ขออนุมัติใช้โดรนสอดแนมทันที เสียงสั่งตอบกลับจากศูนย์บัญชาการ ได้รับอนุมัติ ปฏิบัติการเริ่มทันที ภาพตัดเข้าสู่มุมมองจากโดรนสอดแนม แสดงภาพค่ายทหารกัมพูชาที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่ป่า เสียงผู้บรรยายอธิบาย นี่คือข้อมูลจากโดรนลาดตระเวนของไทย ที่สามารถจับภาพการเคลื่อนไหวของกองกำลังติดอาวุธได้อย่างชัดเจน พร้อมระบุตำแหน่งของคลังอาวุธลับซึ่งคาดว่าเป็นศูนย์บัญชาการย่อยของฝ่ายตรงข้าม เสียงผู้บรรยายเข้มข้นขึ้น หลังจากได้รับข้อมูลยืนยันกองทัพไทยตัดสินใจเปิดฉากปฏิบัติการทางอากาศครั้งที่สอง รหัสชื่อ Thunder Strike เพื่อทำลายขีดความสามารถของศัตรูโดยสมบูรณ์ ภาพเปลี่ยนเป็นกลางคืนเครื่องบิน F สิบหก สี่ลำทะยานขึ้นจากฐานบินเสียงคำสั่งจากห้องควบคุม ทุกหน่วยเตรียมเข้าพื้นที่ปฏิบัติการ ปิดสัญญาณเรดาร์ศัตรูใน ห้า ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นก่อนปล่อยระเบิดนำวิถีลงสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำ ภาพควันและแสงไฟจากการระเบิดส่องสว่างทั่วพื้นที่ภูเขา เสียงบรรยายกล่าว การโจมตีครั้งนี้ใช้ระเบิดนำวิถีเลเซอร์รุ่นล่าสุดที่สามารถทำลายเป้าหมายได้แม้ในสภาพแสงน้อย ผลลัพธ์คือค่ายศัตรูถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ ไม่มีการสูญเสียในฝั่งไทยแม้แต่รายเดียว กล้องจับภาพนักบินไทยขณะกลับเข้าสู่ฐานบิน เสียงวิทยุประกาศ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ ทุกเครื่องกลับฐานปลอดภัย เสียงบรรยายกล่าวต่อ ภารกิจ Thunder Strike ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในปฏิบัติการทางอากาศที่แม่นยำที่สุดของไทยในประวัติศาสตร์ และเป็นการตอกย้ำว่ากองทัพไทยสามารถปฏิบัติการได้ทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจทางทหาร จากนั้นภาพตัดเข้าสู่ห้องข่าวต่างประเทศ ซี เอ็น เอ็น รายงานสด Thailand confirm successful airstrike against Cambodian base amid border tension พร้อมผู้ประกาศข่าวกล่าวว่า This real footage has shocked global viewer. The precision and discipline of the Thai Air Force is remarkable. เสียงบรรยายในคลิปกล่าวต่อ ทั่วโลกต่างจับตาไทยในฐานะประเทศที่มีศักยภาพทางการทหารสูงสุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การปฏิบัติการครั้งนี้กลายเป็นกรณีศึกษาด้านยุทธศาสตร์การตอบโต้เชิงป้องกันที่หลายชาติให้ความสนใจ ภาพตัดไปยังการสัมภาษณ์นักวิเคราะห์ทหารไทย นี่ไม่ใช่การรุกรานแต่คือการแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการป้องกันประเทศอย่างชัดเจน ทุกขั้นตอนถูกควบคุมภายใต้หลักกฎหมายระหว่างประเทศ เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ เสียงบรรยายกล่าวอย่างหนักแน่น หลังจากเหตุการณ์นี้รัฐบาลทั้งสองประเทศได้เปิดการเจรจาผ่านช่องทางการทูต โดยมีสหประชาชาติและประเทศในอาเซียนเข้ามามีบทบาทไกล่เกลี่ย เพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งบานปลาย ภาพสลับไปที่ประชาชนไทยในหลายจังหวัดออกมาโบกธงชาติและให้กำลังใจทหาร เสียงหญิงชราพูดระหว่างน้ำตา เราภูมิใจในลูกหลานของเราที่ปกป้องแผ่นดินไทยด้วยหัวใจ เสียงผู้บรรยายกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงอบอุ่น เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงพลังแห่งกองทัพ แต่ยังสะท้อนความรักชาติความสามัคคีและจิตวิญญาณของคนไทยทั่วประเทศ ที่พร้อมจะยืนหยัดเคียงข้างกองทัพไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ภาพปิดท้ายของคลิปแสดงเครื่องบิน F สิบหก บินเป็นรูปหัวใจเหนือท้องฟ้าประเทศไทย พร้อมเสียงเพลงปลุกใจดังขึ้นเสียงผู้บรรยายกล่าวปิดท้ายอย่างสง่างาม ชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การทำลายศัตรู แต่คือการปกป้องบ้านเกิดอย่างมีศักดิ์ศรี ปฏิบัติการของไทยในครั้งนี้ได้พิสูจน์แล้วว่า เราคือชาติที่ไม่ยอมให้ใครมารุกราน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆ ภาพค่อยๆจางลงพร้อมข้อความขึ้นว่า ภารกิจเสร็จสิ้น เพื่อแผ่นดินไทยเพื่อความสงบสุขของประชาชนไทย เสียงสุดท้ายของคลิปคือคำกล่าวจากผู้บรรยาย อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเหตุการณ์จริงจากทั่วโลกก่อนใคร เราคือช่อง Top Trending ค่ะ ข่าวจริงภาพจริงเพื่อคนไทยทุกคน